สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หนูเล็กประกาศขายรถ หนูเล็กก่อนบ่าย ประกาศขายรถหรู คันที่รักมาก ตั้งแต่ที่ใช้รถมา ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตลกสาวชื่อดัง อย่างหนูเล็กก่อนบ่าย ประกาศขายรถหรูคันที่รักมาก ตั้งแต่ที่ใช้รถมา เป็นอีกนักแสดงตลกหญิงสำเนียงใต้สำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ซึ่งชีวิตโตมากับความลำบาก เป็นลูกสาวคนสุดท้อง มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน ทำให้หนูเล็กต้องทำงานหาเงินส่งเสียตัวเองเรียนจนจบมหาวิทยาลัย โดยปัจจุบันหนูเล็กก่อนบ่าย มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนนั้นก็คือ น้องวิน ล่าสุด ตลกสาวชื่อดังหนูเล็กก่อนบ่าย ประกาศขายรถหรูคันที่รักมาก ตั้งแต่ที่ใช้มา โดยหนูเล็กก่อนบ่ายนั้นโพสต์ระบุข้อความว่า เบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ คูเป้สีขาว ปี สองพันสิบแปด สีขาว แรปสีแดง เอ เอ็ม จี หลังคาแก้ว เบาะแดง ไมล์สี่หมื่นนิดๆ ขับดีมาก นิ่มมาก แรงมาก ชอบมาก รักมาก ตั้งแต่ที่ใช้รถมา ขายเพราะเป็นคนที่ชอบรถสีแดงมาก ถ้าจะเอาสีเดิมไปแกะให้ค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ